สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก แปด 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 รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สาม สอง สาม สอง รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด หก ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ